สี่สิบ วินาที เราทำอะไรได้บ้างนะ
กดเบอร์โทรหาใครสักคน บิดขี้เกียจสักที หรือเดินสักไม่กี่ก้าว
มันเป็นเวลาที่น้อยนิดเหลือเกิน
แน่นอนสิ เพราะมันแค่ สี่สิบ วินาที ไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำ
ทว่า สี่สิบ วินาทีก็เป็นเวลาที่เพียงพอให้เด็กชายมัตสึโอกะชินยะ หายตัวไปไร้ร่องรอยจากอ้อมอกครอบครัว
คนนับร้อยออกตามหา ข่าวนับสิบนำเสนอเรื่องราวนี้
พร้อมเบาะแสนับพันที่หลั่งไหลมาจากทั่วญี่ปุ่น
แต่ถึงกระนั้น เด็กชายก็ยังคงหายสาบสูญ
เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงหรือ ขอเชิญติดตามเรื่องราวของเด็กชายที่หายไปใน สี่สิบ วินาที และการเดินทาง สามสิบ ปีของพ่อแม่ที่ตามหาลูกชายด้วยความหวังที่ริบหรี่ และเช่นเคย ถ้าเรื่องราวนี้ประทับใจคุณ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ
ส่วนใครที่เพิ่งมาเจอกันครั้งแรก กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อไม่พลาดคดีดังระดับตำนานครับ
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า มัตสึโอกะ มาซาโนบุ วิศวกรซอฟต์แวร์วัย สามสิบเก้า ปี ที่อาศัยอยู่ในเมืองอุชิกุ จังหวัดอิบารากิ
ญี่ปุ่นเพิ่งย้ายงานใหม่ที่ให้เงินเดือนสูงกว่าเดิมถึง สาม เท่า
เขาพอใจกับชีวิตตอนนี้มาก กับภรรยาที่แสนดี และลูกๆที่น่ารักแข็งแรงทั้งสามคน
เขาไม่เคยคิดเลยว่า โทรศัพท์สายหนึ่งจะเปลี่ยนความสุขที่มีไปตลอดกาลและเป็นจุดเริ่มต้นของความเจ็บปวดในครอบครัว
บ่ายวันที่ ห้า มีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า มีโทรศัพท์เข้ามาที่บ้านของมัตสึโอกะ มาซาโนบุ
เป็นสายถึงมัตสึโอกะเคโกะ ภรรยาของเขา จากญาติที่จังหวัดโทคุชิมะ
ญาติแจ้งข่าวร้ายทางโทรศัพท์
แม่ของเคโกะเสียชีวิตกระทันหัน
นับตั้งแต่เคโกะแต่งงานกับมาซาโนบุ เธอไม่ได้กลับบ้านมาหลายปีแล้ว
พอได้ยินข่าว เคโกะจึงตกใจและเสียใจมาก
มาซาโนบุริเข้ามาปลอบคือ
จากนั้นเขาจึงลางนาม
วันรุ่งขึ้นด้วยความโศกเศร้า ทั้งครอบครัวเดินทางไปจังหวัดโทคุชิมะ เพื่อร่วมงานศพแม่ของเคโกะ
หลังงานศพ ระหว่างคุยกับญาติญาติๆมาซาโนบุเผลอหลุดปากว่ายังไม่ได้จองโรงแรม
ญาติญาติได้ยินดังนั้น จึงคะยั้นคะยอไม่ให้ไปพักโรงแรม แต่ให้มาพักที่บ้านของญาติแทน
ดังนั้นในวันที่ หก มีนาคม ครอบครัวมัตสึโอกะจึงเข้าพักที่บ้านญาติคนนี้ บ้านญาติหลังนี้สร้างอยู่บนเนินเขาชานเมือง รายล้อมด้วยป่าและพื้นที่เกษตรกรรม
นอกจากครอบครัวพวกเขาแล้ว ก็ไม่มีชาวบ้านคนอื่น และไม่มีอะไรทำ
วันที่ เจ็ด มีนาคม ครอบครัวมัตสึโอกะตื่นแต่เช้า ระหว่างที่เคโกะกำลังเตรียมอาหารเช้า
มาซาโนบุพาลูกสาวคนโตวัยเจ็ดขวบ ลูกชายคนรองวัยสี่ขวบ และลูกคนเล็กวัยสองขวบออกไปเดินเล่นข้างนอก
แต่เดินไปได้ไม่ไกล เด็กๆก็บ่นหิวและขอกลับไปกินข้าวเช้า มาซาโนบุไม่มีทางเลือก จึงต้องพาพวกเขากลับ
เนื่องจากบ้านญาติอยู่บนเนินเขา ทางเข้าบ้านจึงเป็นบันไดหิน
บันไดหินเหล่านี้ ทั้งชันและสูง
ลูกสาวคนโตกับลูกชายคนรองพยายามเดินขึ้นไปเองได้ แต่ลูกชายคนเล็กวัยสองขวบขึ้นเองไม่ไหวแน่
มาซาโนบุจึงให้ลูกคนโตสองคนเดินนำหน้า ส่วนเขาอุ้มลูกคนเล็กเดินตามหลัง วิธีนี้ช่วยให้เขาดูแลลูกคนโตสองคนให้อยู่ในสายตาได้บ้าง
เมื่อทั้งสี่คนมาถึงหน้าประตูบ้าน จู่ๆมัตสึโอกะชินยะ ลูกชายวัยสี่ขวบ ก็บอกพ่อว่าไม่อยากกินข้าวแล้ว อยากเล่นข้างนอกต่ออีกหน่อย
มาซาโนบุไม่ยอมในตอนแรก แต่ลูกชายรบเร้าไม่เลิก สุดท้ายพ่อจึงยอมตามใจ
เขาสั่งให้ลูกรอหน้าประตูแป๊บเดียว เพื่อพาลูกสาวคนโตกับลูกชายคนเล็กเข้าไปส่งให้แม่ในบ้าน
สั่งเสร็จเขาก็เข้าบ้านไป แต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดคือ เมื่อกลับออกมา ลูกชาย มัตสึโอกะชินยะได้หายตัวไปแล้ว
เนื่องจากเวลาตั้งแต่มาซาโนบุเดินเข้าบ้านจนกลับออกมาไม่ถึง สี่สิบ วินาที เขาจึงคิดว่าลูกชายน่าจะแอบเดินลงบันไดหินไปเอง
เขาจึงรีบมองไปที่บันไดหิน แต่ก็ไม่เห็นเงาของลูกชาย
แล้วเขาก็นึกขึ้นได้ว่า ตอนพาลูกเดินลงบันไดเมื่อเช้า ลูกชายเดินลำบากมาก จึงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเดินลงไปจนสุดทางในเวลาสั้นๆ แค่นั้น
มาซาโนบุจึงคิดว่าลูกชายอาจจะเดินเข้าไปในป่าข้างบ้าน
เขารีบวิ่งเข้าป่าและตะโกนเรียกชื่อลูกชายเสียงดัง แต่น่าเสียดายที่ไม่มีเสียงตอบรับ
จนถึงตอนนั้น มัตสึโอกะ มาซาโนบุ ถึงเพิ่งรู้ตัวว่า ลูกชายของเขาหายตัวไปจริง
เขาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากโทรแจ้งตำรวจ
หลังได้รับแจ้ง ตำรวจและเจ้าหน้าที่ดับเพลิงท้องถิ่น ส่งคน หนึ่งร้อย นายมาค้นหารอบบริเวณบ้าน
ค้นหากันทั้งวัน แต่ก็ไม่พบร่องรอยใด
ๆ วันต่อมาพวกเขายังไม่ยอมแพ้ และส่งคนมาเพิ่มอีก สองร้อย นาย
แต่เด็กน้อยราวกับระเหยหายไป อย่างไร้ร่องรอย ตำรวจญี่ปุ่นไม่ละความพยายามส่งคนออกตามหาต่อเนื่อง พร้อมตรวจสอบชาวบ้านละแวกนั้น แต่ยกเว้นญาติของมัตสึโอกะ ไม่มีใครรู้เลยว่า ครอบครัวนี้มาพักอยู่ที่นี่ ในวันเกิดเหตุ ชาวนาที่ทำไร่อยู่แถวนั้นก็ยืนยันว่าไม่เห็นรถแปลกหน้ามาจอดแวะ ตำรวจโทกุชิมะ สันนิษฐานว่าเด็กอาจถูกลักพาตัว
จึงมีการติดตั้งเครื่องดักฟังที่โทรศัพท์บ้านญาติของมัตสึโอกะ แต่สุดท้ายก็คว้านน้ำเหลว แม้มัตสึโอกะมาซาโนบุจะไม่เคยหมดหวังในการตามหาลูก แต่เมื่อเห็นความโศกเศร้าของภรรยา และความจริงที่ว่าค้นหามาสิบวันแล้วยังไร้วี่แวว
วันที่ สิบหก มีนาคม เขาตระหนักว่าขืนอยู่ต่อก็คงช่วยอะไรไม่ได้มาก
รังแต่จะทำให้ภรรยาจมดิ่งในความเศร้ามากขึ้น เขาจึงตัดสินใจพาลูกเมียกลับจังหวัดอิบารากิในวันรุ่งขึ้น และฝากฝังให้ตำรวจช่วยจัดการต่อทางนี้ แต่ในวันนั้นเอง สิบหก มีนาคม จู่ๆก็มีโทรศัพท์ปริศนาโทรเข้ามาที่บ้านญาติของมาซาโนบุ ตอนแรกมาซาโนบุเป็นคนรับสาย ปลายสายเป็นเสียงผู้หญิงแปลกหน้า พูดสำเนียงโทคุชิมะ ที่มีหางเสียงสูงๆ เธอพูดว่า สวัสดีค่ะ ขอเรียนสายคุณนายมัตสึโอกะหน่อยได้ไหมคะ
มาซาโนบุจึงส่งสายให้ภรรยา
ผู้หญิงคนนั้นแนะนำตัวว่าเป็นตัวแทนผู้ปกครองจากโรงเรียนอนุบาล ต้องการมอบเงินช่วยเหลือให้ครอบครัวมาซาโนบุ และสอบถามว่าจะโอนเงินให้ทางไหนได้บ้าง
เคโกะถามย้ำเพื่อความแน่ใจว่า ใช่โรงเรียนอนุบาลเซกิที่ชินยะเรียนอยู่หรือเปล่า
ปลายสายตอบว่า ใช่
เคโกะถามต่อ ลูกของคุณแม่เรียนห้องเดียวกับลูกดิฉันหรือเปล่าคะ
ผู้หญิงคนนั้นอ้างว่าเป็นแม่ของเด็กหญิง นากาฮาระ มาริโกะ ท้ายบทสนทนา เคโกะบอกว่า พรุ่งนี้พวกเธอจะกลับบ้านแล้ว และให้ผู้หญิงคนนั้นส่งเงินไปที่บ้านได้เลย
ฝ่ายนั้นก็ตอบตกลง
ทว่าเมื่อครอบครัวมาซาโนบุกลับถึงบ้านที่เมืองอุชิคุ จังหวัดอิบารากิ ในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่โผล่มาและไม่ติดต่อมาอีกเลย
ไม่กี่วันต่อมา เคโกะติดต่อไปที่โรงเรียนอนุบาล แต่ความจริงคือไม่มีนักเรียนชื่อนากาฮาระมาริโกะ และไม่มีการเรี่ยไรเงินช่วยเหลือใด ๆ ทั้งสิ้น
พอครอบครัวมาซานาบุรู้เรื่องนี้ พวกเขารู้สึกเหมือนโดนน้ำเย็นสาดโครม พวกเขาปักใจเชื่อว่า สายนั้นต้องมาจากคนร้ายที่ลักพาตัวลูกชายไปแน่ ๆ มันจงใจโทรมาเช็คที่อยู่ของพวกเขา
มาซาโนบุริติดต่อไปยังตำรวจโทกุชิมะทันที
เพื่อขอให้ตรวจสอบบันทึกเสียงการสนทนานั้น แต่เรื่องแปลกคือ ตั้งแต่ครอบครัวมาซาโนบุจากมา ท่าทีของตำรวจโทกุชิมะต่อคดีนี้ก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ
นอกจากจะไม่กระตือรือร้นในการค้นหาแล้ว พวกเขายังบอกมาซาโนบุว่าทำเทปบันทึกเสียงหายไปแล้ว
แม้มาซาโนบุจะงงงวยกับการทำงานของตำรวจ แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้
ครอบครัวแสนสุขของเขากำลังมุ่งหน้าไปสู่เส้นทางที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง
เพื่อตามหาลูก มาซาโนบุลาออกจากงานโปรแกรมเมอร์ มาทำธุรกิจส่วนตัวเพื่อจะได้มีเวลามากขึ้น
เขาให้ข้อมูลของชินยะพร้อมเบอร์โทรศัพท์ของตัวเอง ออกอากาศทางทีวีถึง ห้าสิบ ครั้ง เพื่อใครพบเห็นชินยะจะได้ติดต่อกลับมาทันที
นับแต่นั้นมีพยานทั่วญี่ปุ่นแจ้งเบาะแสเข้ามามากมาย ว่าเคยเจอชินยะ
เริ่มจากเดือนพฤษภาคม หนึ่งเก้าแปดเก้า
พยานที่อาศัยอยู่ในจังหวัดโทกุชิมะ แจ้งว่าเห็นผู้ชายท่าทางมีพิรุธจูงเด็กที่หน้าตาคล้ายชินยะ บริเวณท่าเรือเบนเทนยามะ เมืองฮิวาสะ จังหวัดโทกุชิมะ
ที่นี่เป็นหนึ่งในท่าเรือที่เรือจากเกาหลีเหนือมักจะเข้ามาจอด
พยานรู้ข่าวการหายตัวไปของชินยะ จึงพยายามเพ่งมองหน้าเด็กให้ชัด
แต่ชายคนนั้นรีบเอาตัวเด็กหลบ แล้วทั้งคู่ก็ขึ้นรถโดยสารสีขาวออกไป
เดือนเมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แม่บ้านคนหนึ่งในจังหวัดโทกุชิมะ โทรไปที่บ้านญาติของครอบครัวมัตสึโอกะ ในเมืองซาดามิตสึ
บอกว่าเธอมั่นใจว่าเห็นชินยะในเมือง และรีบไปให้ปากคำที่สถานีตำรวจโทกุชิมะทันที
แต่พอมาซาโนบุรู้เรื่อง เขารีบโทรไปที่สถานีตำรวจ ตำรวจเจ้าของคดีกลับบอกว่าพ่อเขาเพิ่งเสียชีวิต เลยแค่จดบันทึกไว้เฉยๆ ไม่ได้ใส่ใจเบาะแสนี้
ในปีเดียวกัน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แม่บ้านอีกคนแจ้งว่า ฉันเห็นเด็กผู้ชายหน้าเหมือนชินยะในทีวีเปียบเลย ที่หน้าร้านขายของชำในเมืองโยเนซาวะ จังหวัดยามางาตะ
ทันทีที่ได้รับเบาะแส มาซาโนบุเดินทางไปโยเนซาวะ และทำโปสเตอร์รูปชินยะขนาดใหญ่ ไปติดรอบๆร้านขายของชำและสวนสาธารณะคามิซุงิที่อยู่ใกล้เคียง
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ในภูมิภาคชูโกกุ พนักงานร้านเช่าวิดีโอแจ้งว่า มีเด็กชายที่มีรอยแผลเป็นที่ข้อมือ เหมือนกับภาพจำลองชินยะในวัยปัจจุบัน มาซื้อโปสเตอร์หนังไททานิก
ทันทีที่พนักงานยื่นให้ เด็กคนนั้นก็ชูมันขึ้น และมองไปทางผู้ชายแต่งตัวสไตล์ยากุซ่าที่อยู่ไกลๆ เพื่อถามว่าโปสเตอร์ใบนี้โอเคไหม
จากนั้นพนักงานก็รีบไปแจ้งผู้จัดการร้าน
ทั้งสองวิ่งออกไปตามหาแต่ไม่เจอ จึงแจ้งตำรวจ
สุดท้ายคำให้การนี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไร
ผ่านไปหลายสิบปี ก็ยังไม่มีความคืบหน้า
ปี สองพันสิบแปด สถานีโทรทัศน์ญี่ปุ่น ผลิตรายการพิเศษสำหรับคนความจำเสื่อม หรือคนที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นใคร ให้มาตามหาญาติ
มีชายหนุ่มคนหนึ่งที่เรียกตัวเองว่า วาดะริวโตะมาร่วมรายการ เขาถูกพบหมดสติในห้องน้ำห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในจังหวัดไอจิ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันสิบสี่
ตอนนั้นเขาอ่อนเพลียมาก จึงถูกนำส่งโรงพยาบาลทันที
หมอวินิจฉัยว่าเขาขาดสารอาหารรุนแรง
พอเขาฟื้น ตำรวจก็สอบปากคำ
แต่เขาไม่มีแรงแม้แต่จะพูด ได้แต่ใช้ปากกาเขียนยุกยิกบนกระดาษว่า โชวะ หกสิบเอ็ด และตัวอักษรคาตาคานะ
คาตาคานะ แปลเป็นภาษาจีนได้ว่า วาดะ ริวโตะ และโชวะ หกสิบเอ็ด ตำรวจวิเคราะห์ว่าเป็นปีเกิดของเขา คือปี หนึ่งเก้าแปดหก
แต่พออาการดีขึ้น เขาก็เล่าเรื่องที่น่าตกใจกว่านั้นให้ตำรวจฟัง
เขาบอกว่าตอนอายุประมาณสี่ขวบ เขาขึ้นรถไปกับพ่อแม่เพื่อไปหาลุงคนหนึ่งที่เขาไม่รู้จัก
ตั้งแต่นั้นมาเขาก็ถูกลุงคนนี้ขังไว้ในห้องตลอด
ทุกครั้งที่เขาบอกว่าอยากออกไป ลุงคนนั้นก็จะดุด่าด้วยความโมโห
นอกจากให้ข้าวให้น้ำและที่ซุกหัวนอนแล้ว ลุงคนนี้ก็ไม่สนใจใยดีเรื่องอื่นเลย
เขาเลยไม่เคยได้ไปโรงเรียน และค่อยๆลืมชื่อ ลืมบ้านเกิดของตัวเองไป
เขาเขียนหนังสือได้แค่นิดหน่อยจากการดูทีวี
และดูเหมือนลุงคนนี้ก็ไม่ต้องไปทำงาน เอาแต่นั่งหน้าคอมที่บ้านทุกวัน
ประมาณปีหนึ่งหลังจากนั้นเขาปวดฟัน
ลุงทำอะไรไม่ได้ เลยต้องพาเขาออกไปหาหมอฟัน
เขาจำได้ว่าน่าจะเป็นเดือนสิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด
ตอนนั้นเอง ลุงบอกว่าเขาอายุห้าขวบแล้ว และอวยพรวันเกิดให้เขา
นั่นเป็นเหตุผลที่เขารู้ว่าเขาถูกขังตอนสี่ขวบ และน่าจะเกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง วาดะริวโตะบังเอิญเห็นข่าวเด็กหายในทีวี
ตอนนั้นเองเขาถึงตระหนักว่าลุงที่อยู่ด้วยอาจจะเป็นคนไม่ดี และเขากำลังถูกกักขังอยู่จริงๆ ตั้งแต่นั้นมาเขาจึงอยากหนีและหาทางหนีทุกวิถีทาง
เช่น แอบขโมยเศษตังค์จากกระเป๋าลุง
เขาจำได้ว่าวันนั้นคือวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันสิบสี่
วันนั้นลุงไม่อยู่บ้านก็ดี
เขาเลยวิ่งหนีออกมาพร้อมเศษเงินที่มี
ตอนออกมาเขาเห็นคำว่าวาดะที่ประตู
นั่นคือเหตุผลที่เขาเขียนชื่อวาดะในภายหลัง
พอพ้นประตูมา เขาก็ไม่รู้จะไปไหน รู้แค่ว่าต้องหนีไปให้ไกลที่สุด
ผลคือหลังจากหนีออกมาเกือบเดือน เขามาหมดสติในห้องน้ำห้างสรรพสินค้าที่จังหวัดไอจิ
ตำรวจประหลาดใจมากหลังได้ฟังคำให้การ
พวกเขาอยากจับลุงที่ขังเขาไว้ แต่พยายามแค่ไหน วาดะก็นึกไม่ออกว่าตัวเองถูกขังอยู่ที่ไหน
สำหรับคนที่ไม่มีตัวตนและไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร ตำรวจก็จนปัญญา
ทำได้แค่จัดให้เขาไปทำงานอาสาสมัครที่ศูนย์ชุมชน เพื่อช่วยให้เขาปรับตัวเข้ากับสังคมได้
รายการนี้ออกอากาศไปก็ไม่ได้เป็นกระแสอะไรมาก
แต่จู่ๆก็มีชาวเน็ตคนหนึ่งโพสต์ Twitter
ว่าเหตุการณ์นี้คล้ายกับการหายตัวไปของมัตสึโอกะชินยะเมื่อ ยี่สิบเก้า ปีก่อน
ทั้งคู่หายตัวไปตอนอยู่กับพ่อแม่ตอนอายุสี่ขวบเหมือนกัน
เป็นไปได้ไหมว่า วาดะ ริวโตะ คือมัตสึโอกะ ชินยะที่หายตัวไปเมื่อหลายปีก่อน
ทันทีที่โพสต์นี้เผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตก็แตกตื่นกันยกใหญ่
มีคนเอารูปมัตสึโอกะชินยะมาเทียบกับวาดะริวโตะปัจจุบันทันที
การเปรียบเทียบนี้ยิ่งสร้างความฮือฮาเข้าไปอีก พอดูรูปเปรียบเทียบแล้ว พวกเขาก็เห็นว่าคิ้วและตาของทั้งสองคนคล้ายกันมาก
จากนั้นตำรวจญี่ปุ่นจึงติดต่อไปหามัตสึโอกะ มัซาโนบุ และขอให้เขาตรวจ ดี เอ็น เอ
ในขณะที่ทุกคนกำลังลุ้นผลตรวจอย่างใจจดใจจ่อ ก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น
มีชาวเน็ตคนหนึ่งทวีตว่า เขารู้จักคนคนนี้
และไม่ใช่แค่เขาคนเดียว แต่หลายคนก็รู้จัก
เขาคือคิตาสวะฮิซาชิ ไอดอลแห่งวงการโอทากุไม่ใช่เหรอ
คิตาสวะฮิซาชิ ดังมากในหมู่โอตาคุญี่ปุ่น
เขาเป็นแฟนพันธุ์แท้ของมัตสึอิ ซากิโกะ วง เอ เค บี สี่สิบแปด
ในงานอีเวนต์สนับสนุน เอ เค บี สี่สิบแปด ที่จัดขึ้นที่จังหวัดมิเอะบุโดกันเมื่อปี สองพันสิบสอง คิตาสวะทุ่มเงิน ห้าแสนสามหมื่น เยน ซื้อบัตร สองพันสามร้อย ใบ เพื่อโหวตให้มัตสึอิ ซากิโกะ
เรื่องนี้เป็นข่าวลงหนังสือพิมพ์อาซาฮิชิมบุนด้วย
ทุกคนถึงกับอึ้งเมื่อเห็นภาพเปรียบเทียบระหว่างคิตาสวะฮิซาชิกับวาดะริวโตะ
คนเดียวกันชัด
ในตอนนั้น ผลตรวจ ดี เอ็น เอ ของวาดาริวโตะและมัตสึโอกะมาซาโนบุก็ออกมาพอดี
ผลออกมาว่า ไม่ตรงกัน
สักพักต่อมา ตำรวจก็แถลงความคืบหน้าล่าสุดของคดีนี้อีกครั้ง
คู่สามีภรรยาสูงวัยในจังหวัดมิเอะติดต่อตำรวจว่า วาดะริวโตะที่เห็นในทีวีหน้าเหมือนลูกชายของพวกเขามาก
จึงมีการตรวจ ดี เอ็น เอ อีกครั้ง และผลก็เป็นไปตามคาด
แม้ทุกคนจะดีใจที่วาดะริวโตะได้กลับสู่อ้อมอกครอบครัวในที่สุด
แต่ขณะเดียวกันก็เสียใจที่มัตสึโอกะมาซาโนบุต้องผิดหวังอีกครั้งบนเส้นทางการตามหาลูกชายที่หายไป
จริงๆ แล้ว สื่อบางสำนักได้สัมภาษณ์มัตสึโอกะมาซาโนบุในภายหลังว่า ครั้งนี้ยังหาลูกชายไม่เจอ คุณเสียใจไหม
คำตอบของเขาทำเอานักข่าวประหลาดใจ ก็บอกว่า จริง ๆ แล้ววินาทีแรกที่เห็นวาดะริวโตะ ผมก็รู้แล้วว่าเขาไม่ใช่ลูกชายผม
สามสิบ ปีผ่านไป นับตั้งแต่มัตสึโอกะชินยะหายตัวไป การหายตัวไปของเขาก็ยังคงเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้
ในบ้านกลางป่าเขาที่ผู้คนบางตา ไม่มีคนแปลกหน้า เด็กน้อยหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยในเวลาเพียง สี่สิบ วินาที
เรื่องแปลกประหลาดที่ตราบใดเรายังหาตัวเด็กไม่เจอ เราก็คงหาคำอธิบายที่สมเหตุสมผลไม่ได้
แล้วคุณล่ะ คิดว่าอย่างไร
เป็นไปได้ไหมที่เด็กคนหนึ่งจะหายไปจากสายตาพ่อแม่โดยสิ้นเชิงในเวลาแค่ สี่สิบ วินาที
คอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้เลยนะครับ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
และก่อนจากกัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ